ทางพรรคพลังประชารัฐเขาก็เหมือนทำนองว่าต่อไปนี้เนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้านแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะไม่
โอเค
ไม่เกรงใจกันแล้ว
เกรงใจเราแล้ว
อ๋อครับเขาพูดอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าต่อไปนี้คงไม่เกรงใจกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ร่วมกันแล้วอะค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าเหมือนมี
ก็ จริงๆมัน
คนครอบงำมีคนข้างนอกพรรคมาครอบงำอะค่ะแล้วก็ใช้ว่าดูดไปอะ
อ๋อ ครับ ก็จริงๆแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบครับ คือการร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยกันมาโดยตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกมาพูดเป็นคำพูดเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันออกมาเนี่ยมันชัดเจนนะครับแล้วตอนนี้วันนี้ สิ่งที่ทาง พรรคพลังประชารัฐเองออกมาพูดแบบนี้นะครับ กับสื่อมวลชนแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบก็อันนี้ก็คือ ชัดเจนแล้วว่าที่มาของการที่เราไม่สามารถร่วมงานกันได้ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมันมีที่มาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือ confirm ด้วยตัวเขาเอง
อันนี้ส่วนตัวเนี่ยเราไม่เหมือนการที่พูดถึงครอบงำเนี่ยเขาอาจจะหมายถึงคนในพรรคเราหรือว่าคนในที่เกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่มีหรอกครับอย่างที่ท่านสื่อมวลชนก็ทราบดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวนู่นข่าวนี่ที่ออกมาในช่วงระยะเวลาในการเอางี้ในการตั้ง นายกรัฐมนตรีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเป็นข่าวแล้วสุดท้ายได้สุดพรรคเพื่อไทยก็มีมติมันไม่มีใครมาครอบงำได้แน่นอนครับพวกเราทำงานกันเป็นระบบนะครับเราเป็นพรรคการเมือง ตัวสสเองได้มอบ หน้าที่ให้กับกรรมการบริหารพรรคได้มีการสรรหาพวกเราก็
จะตรวจสอบเต็มที่ทั้งทางด้านกฎหมายแล้วก็ด้านอื่นๆในสภานี่เรา
ครับ
ทั้งในและนอกสภานะคะ
เตรียมพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก็อย่างที่ท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นะครับว่าก็พร้อมครับพร้อมในการที่จะถูกตรวจสอบเราเป็นคนของสังคมนะครับ พอมาเป็นนักการเมืองเนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งเป็นรัฐบาลด้วยเนี่ยมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วในการที่จะถูกตรวจสอบนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมได้นำเรียนกับทุกๆสื่อไปหลายๆครั้งนะครับว่าขออย่างเดียวก็คือขอเวลานะครับในการทำงานพิสูจน์ผลงานนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ท่านนายกเองก็พร้อมที่จะ รับบทบาทนี้แล้วก็ต่อสู้ไปครับ
ประเด็นที่เขา
กังวลนอกจากเรื่องของในสภา
แปลว่าฝ่ายกฎหมายนี่เรามีการเตรียมมีทีมอย่างดีใช่ไหมคะเพราะที่ผ่านมาจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยในเรื่องการต่อสู้ข้อกฎหมายค่ะ
เรื่องนอก
ก็คือจริงๆ ก็อย่างที่พี่เข็มว่านะครับมันก็ถูกนะครับเพราะว่าคือเรามองบนจุดยืนของความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับหลายๆเรื่องที่เราเคยต่อสู้มาตั้งแต่เป็นไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทยเนี่ยเราต่อสู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับแต่ว่าข้อกฎหมายต่างๆมันก็ถูก พลิกแพลงอะไรไปบ้างซึ่งอันนี้ก็เหนือความคาดหมายจริงๆนะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยทางครม.เองมีท่านอาจารย์ชูศักดิ์ซึ่งเป็น ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยด้วยเนี่ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษาใหญ่เนี่ยผมก็มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยก็น่าจะนะครับน่าจะ มีความรอบคอบพอสมควรเลยครับ
ประเด็นที่เขาบอกว่าเราหลอกให้เขามาโหวตให้แล้วก็ไม่เอาเขาร่วมรัฐบาลตรงนี้เราจะชี้แจงหรือว่าจะบอกเขายังไง
ไม่มีอะไรนะครับคือการพูดจากันวันนั้นนะครับก็ผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็คือมีการเชิญพรรคร่วมนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับกริยาหลายๆอย่างพฤติกรรมหลายๆอย่างที่ออกมาเนี่ยมันชัดเจนมากแล้ว ออกมาถึงวันนี้มีการให้สัมภาษณ์จากพรรคเขาเองแบบนี้เนี่ยยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่นะครับก็ขอให้ ติดตามแล้วกันครับผมเองก็ในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะต่อสู้ทุกคดีหรือว่าทุก ข้อ ร้องเรียนที่เขาร้องมานะครับ
อันนี้เราสามารถพูดได้เลยใช่ไหมคะว่าในอนาคตเราไม่สามารถที่จะร่วมงานกับพลังประชารัฐได้อีกไม่ว่าจะกรณีใด
คือ จริงๆแล้วณตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้นะครับก็ยิ่งถ้าเขาชัดเจนอย่างนี้ก็พูดได้เลยครับว่าก็คงไม่สามารถร่วมงานกันได้ครับผม
ปิดประตู ท่านเลขาคะในแง่ของกฎหมายถามนิดนึงก็คือที่ผ่านมาหลายรัฐบาลก็ใช้บริการอาจารย์วิษณุอย่างอาจารย์ชูศักดิ์คนเดียวนี่ไหวไหมคะหรือว่าจะต้องให้อาจารย์วิษณุมาเป็นที่ปรึกษาด้วยไหมคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับท่านนายกนะครับอันนี้ในเรื่องของครม.เนี่ยขึ้นอยู่กับท่านนายกเลยแต่ในส่วนของพรรคเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ชูศักดิ์เป็นหัวหน้าทีมกฎหมายของพรรคนะครับแล้วเราก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ในการที่จะต่อสู้ต่อไปเนี่ยผมว่าเราต้องมีความเข้มข้นกันในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆครับผม
อย่างเมื่อวานนี้ค่ะคุณช่อเองก็มีข้อเสนอว่าคือมองว่าในเรื่องของ พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือมีจุดแข็งคือในเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็คือคุณช่อเสนอมาเลยว่าอยากให้นายกแพทองธารเนี่ยตั้งคุณทักษิณเป็นประธานที่ปรึกษาเพื่อไม่ต้องมาครหาว่าเป็นมีแอบอยู่เบื้องหลังแล้วมันก็จะชัดเจนในข้อกฎหมายด้วยตรงนี้บอกว่ามันก็จะเป็นผลดีกับรัฐบาลในการทำงาน
ครับก็ขอบคุณคุณช่อนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องดูข้อกฎหมายดีๆนะครับในการที่จะตั้งใครหรือว่า มอบอำนาจหรือว่ามีการแต่งตั้งใครขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยต้องดูข้อกฎหมายดีๆนะครับอันนี้ก็ขอบคุณครับในข้อเสนอแนะแล้วเดี๋ยวพวกเราเองผมมั่นใจครับว่าจะต้องทำทุกอย่างให้มันโปร่งใสที่สุดครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่
หิวข้าวแล้ว
พอ